ตอนนี้ครูดินก็คือสอนการวิ่งด้วย
ครับก็เป็นครูที่สอนในเรื่องของหรือแนะนำดีกว่าแนะนำการวิ่งเพื่อสุขภาพ
ทำไมถึงแบบมามาแนะนำทางด้านนี้ครับ
เอ่ออยากจะให้คนรอบข้างมีสุขภาพที่ดีอันนี้อันนี้เป็นประเด็นหลักเลยนะครับถ้าหากว่าเราถ่ายทอดในเรื่องของการวิ่งที่ถูกวิธีแล้วก็ลดในเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของการบาดเจ็บให้กับคนที่สนใจในการวิ่งจะทำให้เขาเนี่ยวิ่งได้ยั่งยืนมากขึ้น
คำจำกัดความของปรัศนีรอบ End Game ก็คือ ความไวระดับซีเกม ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีรอบ End Game ครับ นี่คือโฉมหน้าของปรัศนีรอบ End Game ของคุณทั้งคู่ครับหยินและวอครับห้าตัวช่วยของคุณกลับมาแล้วเพลงคนดัง Close Up ความทรงจำและเหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งแรกครับ
เหตุการณ์
เหตุการณ์ก่อนก็ได้ครับเหตุการณ์ครับ
ครับเหตุการณ์
เลือกใช้ตัวช่วยเหตุการณ์ในการตอบครั้งแรกนะครับเรามาดูเหตุการณ์นี้กันเลยครับท้องฟ้าจำลองเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการครั้งแรกในปีที่ปรัศนีท่านนี้อายุหนึ่งขวบครับ ตอบครั้งแรกจะตอบว่าปรัศนีรอบ End Game ของเราอายุ
ห้าสิบเก้าครับครับ
ห้าสิบเก้า ปีนะครับเพื่อเงิน เก้าหมื่นสี่พัน บาทจะได้กลับบ้านไปหรือไม่ปรัศนีรอบ End Game ครับคุณอายุห้าสิบเก้าปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ เก้าหมื่นสี่พัน บาทลอยไปแล้วนะครับโอกาสตอบครั้งที่สองเพื่อเงินสี่หมื่นเจ็ดพัน
ไม่เหลืออะไรแล้ว
บาทนะครับและเหลือตัวช่วยอยู่สี่ตัวช่วยคือเพลงคนดัง Close Up และความทรงจำจะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งที่สองครับ
เอาเป็นเพลงครับ
เลือกใช้ตัวช่วยเพลงเอาละงั้นเรามาฟังเพลงนี้กันครับ Like a Rolling Stone นะครับของ Bob Dylan นะครับถูกเผยแพร่มาในปีที่ปรัศนีท่านนี้อายุสองขวบครับ
โอ้โห
ตอบครั้งที่สองเพื่อเงิน สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทจะตอบว่าปรัศนีรอบเป็นเกมอายุเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ดี
หกสิบสามครับ
หกสิบสาม ปีคำตอบครั้งที่สองของคุณครับ มาลุ้นกันครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทจะได้กลับบ้านหรือไม่ปรัศนีรอบเป็นเกมครับคุณอายุหกสิบสามปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
โอ้เหลืออะไรอ่ะ
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทหายไปแล้วตอบครั้งที่สามครั้งสุดท้ายเพื่อเงิน สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเหลือสามตัวช่วยนะครับนั่นคือคนดัง Close Up และความทรงจำจะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับการตอบครั้งสุดท้ายของคุณครับ
ความทรงจำแล้วกันครับ
เลือกใช้ตัวช่วยความทรงจำ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เข้าร่วมการแข่งขันวิ่ง โตเกียวมาราธอนครับ
เอาล่ะนี่คือตัวช่วยนะครับครั้งที่สามที่คุณเลือกใช้ผมให้คุณเลือกถามสายสืบได้หนึ่งท่านจะเลือกถามใครดี
พี่เอกกี้แล้วกันครับ
ถามคุณเอกกี้
กดดันที่ดิฉันเลยค่ะ
จัดไปพี่เอกกี้
ช่วยน้องเขาหน่อย
เออ
ตอบสนองน้องเขาหน่อย
สี่แปดไป
วิบ้าสี่แปด
สี่แปดสี่แปด
ว่าประมาณหก
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด
ตอบครั้งที่สามครั้งสุดท้าย
ห้าสิบสามครับ
ห้าสิบสามปี เอาละตอบมาแล้วครั้งสุดท้ายว่าห้าสิบสามปี สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทจะได้หรือไม่ปรัศนีรอบเป็นเกมครับคุณอายุห้าสิบสามปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
โอ้น่าเสียดายรอบเป็นเกมนะครับพลาดไปทั้งสามครั้งนะครับไม่ได้เงินรางวัลกลับบ้านไปในวันนี้นะครับเอาล่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการสักนิดนึงครับ
ครับครูดินสถาวรจันทร์ผ่องศรีครับ
ครูดินนะครับครูดินอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบแปดปีครับ
ห้าสิบแปดปีครับ มารู้จักครูดินดีกว่าครับ
ครับ
ความไวระดับซีเกมเออไม่ทราบครูดินทำอะไรฮะเกี่ยวกับซีเกม
เอ่อเป็นนักวิ่งมาราธอนทีมชาติครับ
นักวิ่งมาราธอนทีมชาติ
ครับ
ทำไมที่มาที่ไปที่ครูดินมาวิ่งเพราะอะไรฮะ
เอ่อเริ่มวิ่งตั้งแต่เจ็ดขวบอยาก
เจ็ดขวบ
อยากใส่ชุดวิ่งสวย
เห็นคนเขาแบบนักกีฬาที่ใส่ชุดแล้วรู้สึกว่าเออแบบนี้เท่จังเลย
ๆสวย
แล้วในครอบครัวมีใครเล่นเล่นกีฬา
ที่บ้านพี่ชายเป็นนักวิ่งกันทั้งหมดเลย
อ๋อเป็นนักวิ่งกันหมดเลยหัดมาตั้งแต่เจ็ดขวบนะครับแล้วจนกว่าที่จะมาติดทีมชาตินี่คือ
มาติดทีมชาติตอนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อายุ ยี่สิบสอง ปี
ครับ
ครับ
แล้วก็ไปสร้างชื่อได้รางวัลแรกเหรียญแรกคือ
ก็เป็นเหรียญแรกของมาราธอนไทยในซีเกมครับเป็นเหรียญทองแดง
เหรียญทองแดง
ครับ
โอ้โหนะครับแล้วเห็นเมื่อกี้ในความทรงจำคือไปแข่งขันงานโตเกียวมาราธอนซึ่งมันเป็นงานแบบ major event ของมาราธอนโลกเลยนะครับมีมีเขาเขามีเท่าไหร่นะมีหก
มีหกฮะมีหกมีโตเกียวมีเบอร์ลินมีบอสตันมีลอนดอนมีนิวยอร์กมีชิคาโก
แล้วครูดินไปมากี่ที่ละ
สามครับ
สามนั่นคือ
ก็มีโตเกียวนะครับมีเบอร์ลินมีบอสตันครับ
โอ้โหเอาละ
ขาดอีกสาม
ที่เป็นต้องเรียกว่าครูดินเพราะว่าจริงๆตอนนี้ครูดินก็คือสอนการวิ่งด้วย
ครับก็เป็นครูที่สอนในเรื่องของหรือแนะนำดีกว่าแนะนำการวิ่งเพื่อสุขภาพ
ทำไมถึงแบบมามาแนะนำทางด้านนี้ครับ
เอ่ออยากจะให้คนรอบข้างมีสุขภาพที่ดีอันนี้อันนี้เป็นประเด็นหลักเลยนะครับถ้าหากว่าเราถ่ายทอดในเรื่องของการวิ่งที่ถูกวิธีแล้วก็ลดในเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของการบาดเจ็บให้กับคนที่สนใจในการวิ่งจะทำให้เขาเนี่ยวิ่งได้ยั่งยืนมากขึ้น
อ่าละครับอ่าแล้วช่องทางการติดตามสำหรับครูดินคือ
ครับก็เพจก้าวครูดินนะครับแล้วก็เพจสถาวร Running Club นะครับสามารถติดตามได้
ติดตามกันได้นะครับแล้ววันนี้นะครับขอบคุณครูดินด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.